วันนี้ครูซอมาชมสวนทุเรียนของแม่น้อยนะคะค่ะมาดูอีกค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะครูซอเอาปุ๋ยน้ำมาให้แม่ใช้มาดูผลงานค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ แม่ใส่ปุ๋ยน้ำของเฮาแล้วก็ปุ๋ยเม็ดพร้อมค่ะแล้วแม่สีตะเคียค่ะมันดีขึ้นนะสิค่ะ
สองเที่ย
สองเทียเนาะค่ะ
มันดีตั้งแต่ที่แรกเลย
อืม
อืม
ค่ะทุเรียนนี่ก็สามปีเนาะแม่
จ้าสามปีคือกัน มันหันอยากลั่งบางหันมันอยากเป็นโรค
ค่ะ
มันเลยขึ้นนี่
โอ้ นี่คือทุเรียนสามปีนะคะ
นี่มันเลยดีขึ้น
แต่ก่อนก็มีเชื้อราเข้านะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะพอแม่เอาปุ๋ยน้ำของเรามาฉีดก็ดูนะคะ ผลงานนะคะ ใบเขาจะเขียวสวยแบบนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยน้ำของเราแก้ปัญหาของแม่ได้นะคะ ทุเรียนกลับมาสวยนี่ก็เริ่ม เริ่มแตกยอดออกมาใหม่ค่ะ แต่ก่อนเป็นยอดยุบนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เริ่มแตกออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ แม่ใส่ อาทิตย์ละเทียบ่แม่เฮ้ยจักเทียสีทีนึง
อาทิตย์ละเที่ย
อาทิตย์ละเทีย
ไม่ฉีดอีกแล้วเด้พญาเพ่งฉีดสามเที่ยเลยเด้
อืม
สามเที่ยเลยเด้ตั้งแต่ฉีดนี่
สามเทียแล้วเนาะแม่เนาะมาครูซอมาให้ชมต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นเชื้อรานะคะ เชื้อราเข้าระบบรากค่ะเพื่อนๆ เข้าระบบรากเพราะว่าแต่ก่อนแม่ก็เคยเอา กวดขี้ไก่อะไรมาใส่นะคะ ก็เลยเข้าลำต้นนะคะเพื่อนๆนี่เข้าลำต้นแล้วก็เป็นเชื้อราเข้าลำต้น
อืม แม่น อืม
เอาปุ๋ยน้ำของเราและปุ๋ยเม็ดมาแก้ปัญหานะคะ
ใบกรอบ
ก็ได้สภาพนี้นะคะ
อืม
เริ่มสวยขึ้นมานะคะ
ดีอยู่ดีขึ้นอยู่เห็นบ่ใบก็ใหญ่ขึ้นเห็นบ่นี่ก็สิค่อยใหญ่ขึ้นแล้วเนาะเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ทุเรียน
เมื่อกี้บ่มีใบเด้
เกิดโรคเชื้อราเข้าระบบรากค่ะ แก้ปัญหาด้วยแอคมี่นะคะเพื่อนๆนี่เริ่มดีขึ้นนะคะถือว่าดีขึ้นเยอะนะคะแต่ก่อนยอดเขายุบเลยค่ะ ยอดยุบตายลงมาเลยค่ะ นี่คือ ทุเรียนของแม่น้อยนะคะ แม่หันหน้ามาเนี่ย <laughs> ค่ะ แม่ พอใจอยู่แล้วค่ะ แม่เอามาใส่อีกวะค่ะ
พอใจเอามาใส่ดีอยู่
ค่ะ
ดี ยาหมู่นี่ดี
ค่ะ ขอบคุณแม่นะคะ
ปุ๋ยมันน่ะ
เราครูซอก็ได้มาติดตามของแม่น้อยค่ะ ทุเรียนสามปีกว่าๆนะคะสวนนี้ก็ประมาณเกือบสองร้อยเนาะแม่เนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่ค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมากับครูซอได้นะคะ ชุดปุ๋ยน้ำดูแลทุเรียนของเราค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ